โอเคขณะเดียวกันนะเมื่อวานเนี่ยเจ๊พัชก็ประกาศจะฟ้องทนายความของบอสพอล ชื่อ ทนายวิทูลเก่งงาน
คุณ ใช่ค่ะคุณวิทูลค่ะ
ทนายวิทูลเก่งงาน
ค่ะ
สืบเนื่องมาจากทนายวิทูลเก่งงานทนายของบอสพอล ออกมาพูดเสียงดังฟังชัด กิตอนงหรือเจ๊พัช ตบทรัพย์บอสพอล10 ล้านบาท ไม่ใช่แค่10 ล้านยังมีก้อนที่2อีก400,000ด้วยแน่ๆเมื่อวานเจ๊พัชก็ประกาศจะฟ้อง
อืม ค่ะ
ทนายวิทูลดังนั้นเราจะต้องไปกันที่
ที่ทนายวิทูลสิคะ
ทนายวิทูล สักครู่เดียวต่อสายไปที่ทนายวิทูล
ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะคุณวิทูลเก่งงานกับทนายความของบอสพอลนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทนายวิทูลนะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณปวีณาครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
โอเคเมื่อวานทนายวิทูลเข้าไปเยี่ยมบอสพอลที่คุกกันนะครับ เห็นบอกว่า บอสพอลเนี่ย ออเดอร์ให้ทนายวิทูล เช็คบิลนักร้องเรียนที่มาตบทรัพย์ ให้เริ่มให้ประเดิมที่เจ๊พัชก่อนหรือคุณกิตอนงค์ก่อน คำถามก็คือ คนตบทรัพย์ บอสพอลก็มีหลายคนทำไมจึงผูกใจเจ็บทำไมจึงจองกฐินเจ๊พัชเป็นคนแรกครับอธิบายสักนิดสิครับ
ผมเองก็มีข้อมูลแค่คุณกอไก่คนเดียวนะฮะ
ครับ
ผมไม่อยากเอ่ยชื่อแกเดี๋ยวแกฟ้องแกบอกฟ้องผมแหละเดี๋ยวผมจะสู้เราคดีลำบากคืออย่างนี้ตัวของเขาเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดได้ไม่นาน
ครับ
ตอนที่มาข่มขู่เนี่ยเท่าที่ข้อมูลที่ผมฟังจากคุณพอเขานะคุณพอเขาบอกว่า
ครับ
คุณพัฒน์แล้วกันนะคุณพัฒน์เนี่ยเขา
ครับ
พากลุ่มคนร้องเรียนบอกว่าเนี่ยเสียหายจากการลงทุนกับดิไอคอนซื้อของไปแล้วขายไม่ได้ครับทุกคนที่มาร้องเรียนกับทุกคนที่เข้ามาร้องเรียนกับคุณพัฒน์เนี่ยล้วนแต่มีสินค้าของดิไอคอนสั่งซื้อไปแล้วขายไม่ได้
อืมอืมอืม อืม
ก็เลย
อืม
มาร้องเรียนเหมือนกับว่า มารวมกลุ่มมาหาคุณพัฒน์เพราะคุณพัฒน์เคยทำเจ้าสำเร็จเจ้าอื่นมาก่อนแต่ก็มีการแบ่งมีการเจ้าอื่นเนี่ย
ครับ
40% ที่เขา
ครับ
พูดในรายการนะครับอันนี้ไม่ใช่คำพูดผมนะ
ครับ
ส่วน 20% เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นตัวผู้ร้องเรียนเขาเข้าใจไปเองมันก็เลยไปจ่ายแก 20% แต่ผมว่า
ค่ะ
ครับ
ก็น่าจะมีการเป็นน่าจะเป็นค่าดำเนินการของเขาอะครับ
อ๋อครับครับ
คราวนี้เนี่ยคุณพัฒน์เนี่ยเขาก็ มาติดต่อผ่านทาง คนคนหนึ่งเพื่อติดต่อกับคุณพอให้ได้ว่าเฮ้ย
ครับ
คุณมาเคลียร์ดีกว่าไม่งั้นแล้วฉันจะร้องปคบ
ครับ
ฉันจะร้องเรียนปคบว่าคุณเนี่ยทำธุรกิจ โดยไม่มีใบอนุญาตคือธุรกิจขายตรงแต่ว่าบริษัทดิไอคอนเนี่ยเป็นธุรกิจแบบตลาดตรงเรามีสินค้าและขายให้กับลูกค้าอยู่แล้ว
ครับครับครับ
อันนี้คือหลักคราวนี้คุณพัฒน์แกก็คงจะไปมีข้อมูลอะไรบางอย่างครับว่าหนึ่งคือโกดังสินค้า โกดังสินค้าเรามีสินค้าพอไม่พอหรือเปล่าก็มาจี้ประเด็นนั้นแล้วก็มาดูระบบบางอย่างบอกว่าเฮ้ยระบบนี้มีปัญหานะแต่ฉันแทงไปนะเป็นขายตรงนะพวกคุณตายแน่นอนขณะเดียวกันเองเนี่ยคุณพอเองเนี่ยก็ตอนแรกเขาก็ไม่อยากจ่ายหรอก
ครับ
แต่สิ่งที่เขาจำเป็นที่จะต้องยอมเนี่ยหนึ่งคือเขากลัวเรื่องชื่อเสียงตัวเองเนี่ยจะมีปัญหา
ครับ
เพราะว่าทุกวันเนี่ยครับเราทุกวันนี้มันเกิดเป็นปัญหามันคือว่าเวลามีใครดำเนินคดีหรือกล่าวหาใครเนี่ยสื่อมวลชนก็จะจับตาคดีนั้นจับตาบริษัทนั้นทำให้บริษัทเสียชื่อเสียงไม่รู้ว่าผิดถูกยังไงไม่รู้แหละแต่บริษัทเสียหายไปแล้วคุณพอก็กลัวประเด็นนี้ก่อนประเด็นแรก
ครับ ครับครับ ครับ โอเค ผมขอย้อนนิดหนึ่งกันนะครับผมขอย้อนนิดหนึ่งนะฮะ
ต้นครับ ครับผม
จังหวะที่เข้าไปเจอคุณพอล ที่เรือนจำนะครับ นอกเหนือจากปรึกษาหารือเรื่องคดีความกันแล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ฝากมาก็คือฝากให้เช็คบิล
ครับ ครับ
เจ๊พัชนั่นแหละ
ครับ
โทษอีกครั้งสิครับ เท่าที่ทราบเนี่ยตบทรัพย์ก็หลายคน
ครับ
ตบแรงกว่าเจ๊พัชก็เยอะทำไมจึงกำชับให้เล่นเจ๊พัชก่อนเป็นคนแรกแกไม่ได้อธิบายความใช่ไหม
ครับ คือก็ไม่ได้อธิบายครับไม่ได้อธิบาย
โอเคโอเคไม่ได้อธิบายความว่าทำไมจึงจองกระถิ่นเจ๊พัชเป็นคนแรก
เขาขอคนนี้ก่อน น่าจะหลักฐาน ครบสุดครับน่าจะหลักฐานครบสุด
เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน
น่าจะหลักฐานครบถ้วนที่สุดว่างั้นเถอะ
ที่เป็นวิดีโอ ครบที่สุด ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้เมื่อสักครู่ ทนายวิทูล บอกว่า เมื่อมีเหยื่อดิไอคอนมาร้องกับเจ๊พัชก็ให้ใครบางคน มาบอกกับ บอสพอล ว่าต้องเคลียร์ถ้าไม่เคลียร์
ครับ
เรื่องมันจะยาวเพราะจะนำเหยื่อไปร้องที่นั่นที่นี่ คนที่เจ๊พัชใช้ให้มาบอกกับหรือมาขู่บอสพอลเนี่ยใครฮะ
ผมบอกไม่ได้คุณดนัยอันนี้บอกไม่ได้อันนี้บอกไม่ได้
เอาบอกไปได้นะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ตั้งข้อสังเกตเลยนะครับ ตัวเจ๊พัชกับบอสพอลเขารู้จักกันมาเป็น10 ปีนะ และเผลอๆเขาเล่นแชร์วงเดียวกันด้วย
ครับ ครับ
และเล่นกันมาหลายปีแล้วด้วยและเล่นกันอย่างต่อเนื่อง
ครับ
บอสพอลก็เคยใช้บริการ สำนักงานที่ปรึกษา กฎหมายของเจ๊พัชมาในบางครั้งบางคราวทำไมเขาต้องใช้คนอื่น มาคุยกับบอสพอลทำไมเจ๊พัชเขาไม่คุยเอง
อันนี้ผมไม่ทราบนะด้วยความที่ว่าโอเคเรารู้จักกันและมันมีการสนิทสนมกันในหลายระดับ
ครับ
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราต้องมองในมุมความจริงบางอย่างเราอาจจะให้คนคนหนึ่งพูดแทนก็ได้เพราะว่าไม่อยากพูดเองเดี๋ยวมันดูน่าเกลียดอะไรนี้ครับโดยปกติในสังคมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ อ๋อครับ อ๋อครับครับครับ ว่ากันที่จริงนะ เจ๊พัชก็รู้สภาพธุรกิจและก็รู้ข้อมูลโมเดลธุรกิจของบอสพอล เป็นอย่างดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รู้เป็นอย่างดีว่า ไม่ได้ทำธุรกิจแบบที่เขาเรียกกันว่าตลาดแบบตรงแต่ทำธุรกิจแบบขายตรงซึ่งไม่มีใบอนุญาตใบนี้อยู่ถูกต้อง เจ๊พัดก็รู้จุดอ่อนตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ คุณดนัย
ฮะ
ไม่ใช่เขารู้ว่าเราทำธุรกิจตลาดแบบตรง ที่เรามีใบอนุญาตไม่ใช่ธุรกิจตลาดไม่ใช่ธุรกิจแบบขายตรง
ไอ้ธุรกิจทุกวันนี้
ขายตรงเราไม่ได้มี
แต่ว่าธุรกิจที่
ครับผม
ธุรกิจของดิไอคอนที่ผ่านมามันไม่ใช่ตลาดแบบตรงนะ
ตลาดตรงฮะตลาดเราขายเราเป็นตลาดตรงเราไม่ใช่ขายตรง
เหรอฮะ แต่มีตัวแทนไปขายด้วยนะ
ครับ
เราใช้ตัวแทนไปขายนะ
ก็เราเป็นตลาด ตรงคือให้ตัวแทนขายแทนไง ใช่ให้ตัวแทนก็มีตัวแทนมาเปิดบิลเขาก็เอาไปขายแต่ว่าตัวแทนก็ซื้อสินค้าจากเรานะครับ
อ๋อ โอเค โอเคโอเคส่วนตัวแทนที่เขาเอาสินค้าจากเราไปขายด้วยวิธีการอะไรอย่างไรในทางนิติสัมพันธ์ถือว่าตัดตอนไปจากตัว
ครับผม
The Icon และโอเคอันนี้ผมพอเข้าใจได้ก็ตัดตอนกันออกไปก็เป็นถ้ามีอะไรในตัวแทนกับผู้บริโภคก็ต้องไปว่ากันแต่มันไม่เกี่ยวกับ
ครับ ครับ
The Icon ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่คราวนี้ เห็นทนายวิทูลบอกว่าที่ฝากมาเช็คบิลเที่ยวนี้ไม่ใช่แค่ เจ๊พัดนะยังมีอีก80รายด้วยกันยังมีอีก80ราย80รายนี่ เป็นใครจากไหนกันฮะทำไมมันตั้ง80รายนักร้องเนี่ย
คือ ครับ มันอย่างนี้ไม่ใช่80รายนักร้อง80รายในที่เนี้ยคือเป็นในนี่เฉยๆเป็นไอของกลุ่มของคุณพัฒน์เนี่ยที่มาร้องในคุณพัฒน์เนี่ย80กว่าราย
อ๋
ก็คืออยู่ใน 89 คนใช่
แต่ตรงเนี้ยยัง
อ
ไหมคะ
ครับไม่ได้หมายความผมจะร้องผมจะเช็คบิล
อา
ทุกคนในไม่ใช่ขนาดนั้นบางทีเราก็ต้องแยกด้วยว่าคนกลุ่มนี้เขาซื้อสินค้าจากบริษัทไปแล้วเขาขายไม่ได้แล้วก็มาหาคุณพัฒน์
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจ
อันนี้มันเราก็จ่ายเงินจ่ายทองเกินไปครับ
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วที่สื่อบางสำนักไปพาดหัวว่า
ครับผม
บอสพอลขอให้คุณวิทูล ดำเนินการเอากับนักร้องอีก80รายนั้นไม่ใช่จริงๆแล้ว 80รายเนี่ยก็คือลูกค้าของคุณพอลนั่นแหละซื้อของไปแล้วขายไม่ได้แล้วก็มาร้องแล้วก็มาโวย
ไม่ใช่ อืม
ใช่ครับ
ร้องผ่านคุณพัฒน์น่ะ
ใช่ครับใช่
แต่ไอ้ที่จะดำเนินการก็ดำเนินการเฉพาะตัวเจ๊พัดคนเดียวถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ปฏิบัติการที่จะ ดำเนินการเอากับเจ๊พัดนี่จะทำอย่างไรจะฟ้องร้องในทางส่วนตัวหรือจะไปร้องเรียนที่ไหนหรือไปแจ้งความหรืออะไรอย่างไรครับ
คือแจ้งความที่กองปราบครับที่ปปปแหละเขารับเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่เรามาสอบปากคำนะครับคือวันที่17ตุลาวันที่โดนจับอะครับโดนจับ16 17สอบสวนนะ
โอ้ครับ
ทางพลตำรวจโทจรูญเกียรติเขาท่านเข้า มาถามข้อมูลว่าเราได้จ่ายสินบนไหมเพราะว่า ผมเท้าความนิดนึงคือคุณเอกสายไหมเนี่ยเขาพา อ้างตัวว่าเป็นคนใกล้ชิดเนาะแต่จริงๆก็ไม่ใช่เป็นใครก็ไม่รู้แล้วก็บอกว่าเราเนี่ยจ่ายสินบนให้กับหลายหน่วยงาน
ครับ ครับ
เป็นหมื่นกว่าล้านเช่นสคบปคบกองปราบ ดีเอสไอ อะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
ทางพลตำรวจโทจรูญเกียรติท่านก็เลยเข้ามาสอบถามว่าเราจ่ายสินบนให้กับใครบ้างและจ่ายจำนวนเท่าไหร่และใครเป็นคนมาเรียกอันนี้
อื ม อืม
ค่ะ
คือประเด็นเราคราวนี้ทางคุณพอก็ปฏิเสธไปบอกเขาไม่ได้จ่ายแต่เขาไม่ได้จ่ายเงินสินบนให้กับหน่วยงานไหนเลยแล้วก็ไอ้คนแล้วก็เขาเอาภาพมาให้ดูว่าคนนี้เป็นคนใกล้ชิดไหม
อืม
ก็มันไม่ใช่พอไม่ใช่เสร็จปุ๊บ
อืม อืม
ทางเขาก็เลยถามข้อมูลว่าเราเคยโดน เรียกรับจากใครบ้าง
อืม
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของข้อมูลเนี่ยครับข้อมูลของคุณพัฒน์นี่แหละ
อ๋อครับครับครับ
ครับผม
หมายความว่าตั้งแต่เมื่อวันที่17ตุลาแล้วล่ะบอสพอลก็ได้ให้ข้อมูลกับทางตำรวจเขา ว่า
ใช่ครับ
ถ้าจะถูกเรียกก็คือบรรดานักร้องเรียนทั้งหลายนั่นแหละที่มาเรียกถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับ
และก็หนึ่งในนักร้องเรียนนั้นบอสพอลระบุชื่อเจ๊พัชด้วยใช่ไหมครับเมื่อวันที่17
ใช่ครับใช่ครับ
เปิดชื่อเจ๊พัชไปตั้งแต่เมื่อวันที่17กับทางตำรวจก็เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ในการให้ข้อมูลกับตำรวจกับการร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อเอาผิดกับเจ๊พัชมันต่างกันนะวันนั้นร้องทุกข์กล่าวโทษหรือแค่บอกข้อมูลตำรวจเฉยๆ
วันนั้นเป็นวันให้ข้อมูลครับแต่ร้องทุกข์กล่าวโทษอ่ะ ร้องทุกข์กล่าวโทษยังไม่ได้ร้องในวันนั้นร้องทุกข์
โอเค
ค่ะ
กล่าวโทษเมื่อวันนั้นมันมี2อีเวนต์ใหญ่ๆเนาะอีเวนต์เรื่องให้ข้อมูลกับเรื่องคดีของคุณพัฒน์เนี่ยกับอีเวนต์หนึ่งคือเราต้องสอบปากคำต้องให้การในชั้นสอบสวนด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
มันก็เลยจะไม่ทันกันเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก่อน
ก็เป็นในการให้
อ๋อครับ
ในวันนั้นนะ
ข้อมูลเบื้องต้น
ครับครับส่วนการที่จะไปแจ้งความเพื่อเอาผิดคุณพัฒน์ฐานมากรรโชกทรัพย์นะครับ
ครับผม ครับ
จะไปแจ้งความเมื่อไหร่ครับที่คิดไว้
หนังสือมอบอำนาจน่าจะออกมาวันพฤหัสครับถ้าวันพฤหัสผมได้หนังสือมอบอำนาจทันก็แจ้งความวันพฤหัสช่วงเย็นแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็คงจะเป็นวันศุกร์ช่วงเช้าครับ
โอเคสัปดาห์นี้นะฮะสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้ครับสัปดาห์นี้ครับเพราะว่าผมคุยคุณพอแล้ว
โอเค ในเบื้องต้นจะแจ้งความเพียงแค่คนเดียวก่อนเลยฮะ
คนเดียวเลยครับ
เอาเฉพาะเจ๊พัชคนเดียวก่อนนะ
คุณเอกสายไหมคุณเอกสายไหมต้องประชุมทีมทนายก่อนว่าเราจะเอาพยานเอาคนที่มากับคุณเอกสายไหมไหมแต่คุณเอกสายไหมผมคงไม่เล่นงานเขาหรอกผมว่าท่านเพราะว่าท่านไม่น่าจะทราบข้อเท็จจริงเนาะตอนที่พาเขามา
โอเคโอเคเอ๊ะทีนี้
ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านครับผม
ในส่วนเจ๊พัชเนี่ยชัดเจนเราก็คงไปแจ้งความฐานขู่กรรโชกทรัพย์แต่คราวนี้ในส่วนของ เอกสายไหมก็ดีและรวมถึงพยานคนที่เอกสายไหมพามา
ครับ
ให้ข้อมูลอะไรต่ออะไรก็ดีเราจะดำเนินคดีด้วยหรือไม่ยังต้องพิจารณากันอีกทีใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ครับ ก็คงจะดำเนินคดีแหละแต่ว่าในช่วงเวลาไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง มันยังมีเวลาคุณดนัยมีเวลาตั้ง3
อ๋อ
เดือนแหละบินมาด
โอเคโอเค
ครับผม
โอเค ตกลงพยานที่เอกเขาพามาเนี่ยถ้าจะดำเนินคดีข้อหาอะไรนะครับหมิ่นประมาทเหรอฮะ
อย่างแรกเลยครับหมิ่นประมาท อย่างที่สองคือ แจ้งความเท็จนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงาน
อ๋อครับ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 
ครับผม
แต่คราวนี้ตั้งข้อสังเกตถ้าถอยเทปกลับไปนิดหนึ่งวันที่บอสพอลไปออกรายการโหนกระแส
หลักๆเลย ครับ
วันแรกเลยที่ออกสื่อ
ครับ
แกก็ไปให้สัมภาษณ์
ครับ
แกพูดเต็มปากเต็มคำที่ผ่านมาแกถูกตบทรัพย์ จากทั้ง ข้าราชการ นักการเมืองและบรรดานักร้องเรียนมาวันนี้แกกันนักการเมืองออกเลยหรือครับทำไมกันนักการเมืองออกเลยครับ
อืม
ไม่ใช่เชิงกันนักการเมืองออกหรอกครับก็คือว่ามันไม่ถึงมันคือด้วยงานด้วยตัวเราเนี่ยตอนนี้ทีมทนายก็ค่อนข้างงานค่อนข้างล้นมือเนาะ
ครับ
แล้วก็ทางคุณพอก็ต้องโฟกัสกับการต่อสู้คดีด้วย
ครับ
ก็เลยโฟกัสการต่อสู้คดีก็เลย
ครับ
เราก็เลยต้องแยกเล่นอะไรที่มันพร้อมก่อนเล่นก่อนอะไรที่มันพร้อมทีหลังเก็บไว้ก่อนเอาไว้
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
เล่นทีหลังครับ
ครับสงสัยอยู่นิดหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดว่านักการเมืองเนี่ยบางทีมัน อาจจะยังไม่จำเป็นก็ได้อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องทำอะไรเขาก็ได้เพราะว่าเขาก็ได้รับ
อ๋อเหรอครับ
บทเรียนไปพอสมควรแล้วในเรื่องเกิดเรื่องที่เกิดขึ้น
นักการเมืองได้รับบทเรียนไปพอสมควรและจากเรื่องราวที่กระทำมาแต่หนหลัง ดังนั้นอาจตัดสินใจไม่ดำเนินการก็ได้ไม่ดำเนินคดีก็ได้อย่างนั้นหรือครับ
ใช่ครับ อย่างหนึ่งเรื่องมันตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วมันคลิปเก่าอ่ะคุณดนัยผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเขาไปทำไมไง
อ๋อเป็นเรื่องตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้วแต่ล่าสุดก็ยังไปมาหาสู่กันนี่วันเกิดของท่านประธานสเสือบอสพอลก็ยังไปงานวันเกิดเขาอยู่เลย
ใช่ครับ ครับ
ไม่ใช่เหรอฮะ
นั่นเป็นเรื่อง ผมไม่ทราบนะแต่ก็น่าจะเรื่องของเขาอะครับแต่เขาไม่ได้สั่งมาอย่างนี้
โอเค โอเคเอาเป็นว่าบอสพอลจะไม่แตะนักการเมืองในชั้นนี้เท่าที่เขาบอกมาเขาจะไม่แตะนักการเมืองจะไม่แตะท่านประธานสเสือแต่จะแตะเฉพาะเจ๊พัด
ครับผม ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม
ซึ่งก็แปลกใจ ก็ กินแชร์วงเดียวกันมาตั้งหลายปีปรึกษาหารือใช้งานไหว้วานกันมาก็ต้องหลายครั้งอยู่ๆเลือกจองกฐินเจ๊พัดคนเดียวเลยแสดงว่ามันต้องแค้นฝังหุ่นอะไรกันสักขนาดนั้นน่ะผมยังสงสัยจัง
ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาแค้นอะไรนะแต่ หรือไม่ทราบเหมือนกันว่าเขายังมีความโกรธเคืองอะไรอันนี้ไม่ทราบแต่
อืม โอเค
เหมือนกับว่าเขาโดนไปเยอะไง
เอาโดนไปเยอะ
แล้ว การเขามีความคิดว่าหนึ่งคือโดนไปเยอะแล้วก็การที่เขา โดนเนี่ยมันก็เป็นเชื้อไฟให้มีทุกวันนี้ของเขาก็คือว่าเขาก็บอกผมว่าเขาไม่ได้ผิดอ่ะเขาก็สู้เต็มที่อ่ะใครมาทำ
ครับ ครับ
ค่ะ
อะไรเขามาในแกเขาเนี่ย
ครับ
เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันรอบเนี้ยเขาก็บอกผมอย่างนี้
ครับ ครับครับ
ครับผม
เอ๊ะเมื่อวาน ทนายวิทูลบอกว่า คนที่แวะเวียนกันมาตบทรัพย์บอสพอลเนี่ยก้อนใหญ่สุดก็คือ 20 ล้านกรณีของเจ๊พัดมันก็แค่10
ครับ
ล้าน
อืม
เคส20 ล้านเนี่ยเป็นนักร้องเรียน คนไหนกลุ่มไหนครับ
อ๋อไม่ใช่20 ล้านนี่เป็นคนเดิม
คนเดิม
คนเดิมเหรอ
ใช่
คนเดิมก็คือเจ๊พัดเหรอ
คืออย่างนี้เขาขอ20 ล้านเขาบอกว่า20 ล้านเนี่ยจะเอาไป จ้างพี่หนุ่มเขียนสคริปต์ในรายการโหนกระแสอะไรประมาณนี้นะไฟล์เสียงอยู่ไฟล์เสียง ผมได้มาแล้วแหละ
อ๋อเหรอฮะ
แต่เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ตำรวจใช่ใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ผมก็นั่งฟังอยู่ใช่เป็นอย่างนั้นถามพี่หนุ่มกรรชัยก็รู้เรื่องพี่หนุ่ม
หมายความว่าเป็นคลิปเสียงเป็นคลิปเสียงที่แอบอัดขณะคุยกับเจ๊พัชเหรอฮะ
ครับ ไม่ทราบเป็นคลิปเสียงโทรศัพท์หรือคลิปเสียงแอบอัดน่าจะแอบอัดนะครับ
โอเค
น่าจะแอบอัด
ในคลิปนั้นเป็นเสียงใครกับใครอ่ะ
ครับผม นักร้องสาว กับคุณพรเนี่ยแหละ
อ๋อ
นักร้องสาวคนเดิม
พอ ก็คือเจ๊พัชกับพอได้แหละ ทีนี้ใน
คุณใจพูดเองนะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าพัดเขานักเลงพอ
<laughs> ครับผม
พัดเขานักเลงพอมันมาถึงขนาดนี้ไม่ต้องปิดหรอกหน้าแกออกจอเห็นกันทั้งประเทศไม่ต้องบังหรอก
ครับ
ทีนี้
พอแล้วครับ
ในคลิปเนี่ยเสียงหนึ่งก็คือบอสพอลเสียงหนึ่งก็คือเจ๊พัช เนื้อหาในคลิปเจ๊พัชพูดชัดเลยครับว่าขอ20 ล้าน จะเอาไปดำเนินการ 1 2 3 4 5 รวมถึงจะไป ใช้ดำเนินการเอากับรายการโหนกระแสด้วยอย่างนั้นเหรอฮะ
ค่อนข้างชัดครับค่อนข้างชัดพี่พอก็บอกว่าชัดผมก็ยังผมได้มาได้ฟังคร่าวๆยังก็ชัดชัดชัดอยู่
ฟังเองอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ เหรอฮะ
ครับ
อ๋อครับกับทวนอีกทีสิครับว่าส่วนหนึ่งของ20 ล้านเขาจะไปทำอะไรกับรายการโหนกระแสนะ
จ้างพี่หนุ่มเขียนสคริปต์
จ้างหนุ่มเขียนสคริปต์
ครับ
อืม
หมายความว่าเป็นลักษณะซื้อสื่ออย่างนี้เหรอ ใช่ไหมคะ
อืม อืม
ใช่แต่ผมคุยพี่หนุ่มเมื่อคืนแล้วนะต้องให้
อืม อืม
ค่ะ
ความเป็นธรรมพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มบอกไม่พี่ไม่รู้เรื่องเราพี่ไปแอบอ้างซึ่งผมก็เชื่อพี่หนุ่มนะ
อืมอืม อืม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 โอเค
อันนี้ให้ความเป็นธรรมพี่หนุ่มนะอันนี้พูด
ค่ะ
โอเค
กันแฟร์ๆ
โอเคก็ต้องแฟร์ๆกับพี่หนุ่มเขาขณะเดียวกันใน20
ครับผม ครับ
ล้านส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการยิงเพจดราม่าแอดดิกด้วยหรือเปล่า ในคลิป
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นะในคลิปนะ
ไม่เกี่ยวไม่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
ผมไม่ได้มีข้อมูลนี้
คลิปตัวนี้ความยาวเท่าไหร่
ครับ คลิปตัวนี้ความยาวเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ
ยาว ประมาณ ผมจำไม่ได้ว่ากี่นาที
อ๋อเป็นนาทีไม่ใช่เป็นชั่วโมงนะ
แต่พอสมควรแหละ
โอเค
ไม่เกือบแต่ไม่รู้เท่าไหร่คุณดนัย
ได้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 เอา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 ขอบคุณมากครับทนายวิทูลกราบ
เดี๋ยวผมไปดูคลิปตัว ครับผม เดี๋ยว
ค่ะ
ขอบพระคุณจริงๆได้ได้
คุณดนัยผมมีอีกเรื่อง มีเรื่องนิดนึงผมลืมพูดไป
ได้ได้
เมื่อวานกองปราบเนี่ยกองปราบบุกค้น11 จุดนะฮะแล้วก็พาแล้วก็ส่วนในจุดที่เป็นของบริษัทเนี่ย
ครับ
กองปราบผมว่ากองปราบเล่นเกินเกณฑ์นิดนึงคือพาพนักงานเราทุกคนเนี่ยพาพนักงานคืออย่างนี้เข้ามาค้นเนี่ยไม่ว่าอะไรเพราะว่าเราก็พาให้ค้นแต่ที่รับกันไม่ได้นะครับพนักงานเขารับกันไม่ได้เลยคือ
อ้าวทำไมอ่ะ
คือเชิญตัวพนักงานพวกนี้ไปเลยแล้วก็ให้ปิดมือถือ
อืม
ติดต่อใครก็ไม่ได้แล้วก็สอบปากคำพนักงานประมาณ6คนเนี่ยตั้งแต่เที่ยงถึง2 ทุ่ม
เที่ยงถึง2 ทุ่ม
เที่ยงถึง2 ทุ่มติดต่อใครไม่ได้เลยผมก็เลยเข้าไปที่กองปราบก็ไปดูก็เห็นเป็นการสอบพยานเนาะคราวเนี้ย
อืม
มือถือของพนักงานในแต่ละคนที่เขาใช้ส่วนตัวใช้อะไรกันไปเนี่ยยังยึดอยู่เลยและไม่ยอมคืนให้อันนี้ผมว่าเกินเหตุนิดนึง
อ่ะตอนนี้ก็ยังไม่คืนอีกเหรอ อืม
ยังไม่คืนเดี๋ยว
ค่ะ
อืม
ประมาณสายๆวันนี้เดี๋ยวจะพาพนักงานไปลงบันทึกประจำวันที่สน.บางเขนก่อน
อืม
ครับ
ที่สน.พหลโยธินก่อน
ค่ะ
ครับ
ส่วนจะดำเนินการยังไงต่อไปกับทางกองปราบชุดจับชุดคนที่เข้ามาค้นเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวคงเป็นเวลาราชการ
โอเค
คือวันพรุ่งนี้จะเจรตำรวจครับผม
ได้ โทษอีกครั้งนะครับว่าปฏิบัติการตรวจค้น 11 จุดนะครับ ตำรวจกองปราบ
ครับ
บุกไปที่บริษัทแล้วก็นำตัวพนักงานของบริษัทดิไอคอน 6 คนด้วยกันไปสอบปากคำตั้งแต่เที่ยงถึง2 ทุ่ม ปิดมือถือแล้วก็ยึดมือถือเอาไว้ปล่อยตัวออกมาก็ยังไม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไม่คืนมือถือ
ได้คืนมือถือเลยกระทั่งถึงวันนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มองว่าเกินกว่าเหตุ
เกินกว่าเหตุแล้วเดี๋ยวเกินกว่าเหตุแล้วเดี๋ยวต้องดำเนินการคืนบ้างต้องดำเนินการบ้างแล้วเพราะว่าผมว่ามันเกินไป
โอเคได้ครับได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะคุณ
ครับผมครับครับ
ครับสวัสดีครับ
วิทูลเก่งงานนะคะทนายความของบอสพอลค่ะ
โอเคสังคมไปเขย่ากันเอาเองก็แล้วกันเจ๊พัชคงเข้าใจนะที่ผมเป็นคนนำประเด็นผมเป็นคนเอ่ยชื่อเจ๊พัช ผมเป็นคนเอ่ยชื่อกิตอนงค์ เจ๊พัชคงเข้าใจนะนาทีนี้ไม่ต้องกักไม่ต้องบังต้องเอาความจริงเข้าสู้ ถ้ามั่นใจก็เปิดกันออกมาเลย นะครับเข้าใจนะที่เปิดชื่อเจ๊พัชผมไม่เปิด โลกก็รู้แล้วครับ
อืม